มีตะกร้าหลายรุ่นนี่พี่ดูดิ พี่ดูที่ผมปักหมุดนะผ้ายันเนี่ย หนึ่งหกเก้าเก้าพี่ ผมโดนหักไปยี่สิบผมเหลือเท่าไหร่พี่ อ่าหักไปสามร้อยสี่สิบอะ เหลืออยู่พัน พันสามห้าสิบ เนี่ยขายในตะกร้าต้องขายประมาณเนี้ย พี่เข้าใจปะ ในตะกร้าที่ปักหมุดอะผ้ายันต้องขายแพงกว่า ขายหน้าร้าน เพราะว่ามันโดนหักเปอร์เซ็นต์พี่มันหักค่าธรรมเนียมอะ คนที่ไม่เคยขายในตะกร้าไม่เข้าใจหรอก เข้าใจป่ะพี่ ระบบมันจะหักค่าธรรมเนียมอะ การซื้อขายอะ ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง อืม ถ้าเป็นในแอปส้มหักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันโหดมากนะพี่ผมจะบอกให้ มันขูดเลือดขูดเนื้อมากครับ มันหักเข้ากระเป๋ามันอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ สวัสดีครับพี่ก๊อฟสุพรรณสวัสดีครับ สวัสดีพี่เดชาขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่ขอบคุณมากครับ มันไม่มีใครจริงใจหรอกพี่ คนขายพระแบบทุกคนเขาก็แบบ เออเขาคงไม่บอกทุนอะ จริง เขาต้องบังทุนเขาคงบอกทุนพี่ไม่ได้หรอกผมก็บอกไม่ได้พี่ เออแต่ผมอันไหนได้กำไรร้อยเดียวอันนี้ร้อยเดียวอันนี้กำไรไม่ถึงร้อย อันนี้กำไรหนึ่งร้อย ประมาณนะ อันนี้กำไรประมาณห้าสิบบาทพี่ ขายสามร้อยนะ อันนี้ขายสี่ร้อยห้าสิบกำไรประมาณ ไม่ถึงร้อยเหมือนกัน นะครับ แต่พี่ก็ไปคำนวณทุนเอาเอง นะ มันประมาณเนี้ยพี่มัน มันขายถูกกว่านี้ก็ไม่ได้ พี่เข้าใจปะ มันก็ไม่ได้อะไรพี่เหมือนแจกฟรีอ่ะ นี่สามร้อยบาท เป็นแหนบรุ่นสี่นะครับ อันนี้แหนบ รุ่นสองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ผมลงแหนบรุ่นสองไปแล้วนี่หว่า มาดูดิ ไม่ผ่านหรอวะ พระแท้รับประกันนะพี่ สอบถามได้นะ ลงไปแล้วนี่ แหนบรุ่นสอง เดี๋ยวหาในนี้ก่อนพี่แป๊บนึงนะผมปักหมุดให้ แหนบรุ่นสองนะเพิ่มสินค้า มันน่าจะมีนะนี่นี่ แหนบรุ่นสองพี่เพิ่มแล้ว สินค้ามีอยู่เจ็ดอย่างมั้งพี่มีพระคำข้าว แหนบรุ่นสองรุ่นสี่รุ่นห้า ค่ายา